ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะปลดล็อกนะคะ เห็นไหม ไพ่มันขึ้นชัดเจนเลยว่าชีวิตคุณกำลังจะปลดล็อก เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ขยายต่อเลยนะ ว่าแบบเราจะปลดล็อกเรื่องอะไรทำไมเราถึงจะปลดล็อกชีวิตของเรานะคะ คือบางทีอ่ะมันก็เหมือนมีปมมีเงื่อนในใจนะ ที่แบบบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกมันนะ อ่ะดูซิว่าเราจะได้ปลดล็อกชีวิตของเราเนี่ยนะ เรื่องอะไร ทำไมเราถึงจะได้ปลดล็อกชีวิตของเรานะคะ โอ้ ไพ่ขึ้นมาแบบเลิศมากเลยสาลิกาลิ้นทอง แล้วก็ตาสว่าง เห็นไหม เราจะปลดล็อกอ่ะ คือเราอาจจะเจอเมฆหมอกปกคลุมชีวิตของเราอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเมฆหมอกด้านไหนก็ไม่รู้แหละ ที่มันปกคลุมชีวิตของเราให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตมันอึมครึมจัง ทำไมดวงมันไม่ เปิดสักที หรือว่าเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นนะจากเงามืดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบแม้แต่การอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่ไม่ดี คือตาสว่างอ่ะ มันก็ชัดอยู่แล้วอ่ะตามไพ่นะคะ แล้วก็ปากสาลิกาลิ้นทองเนี่ยนะ ตามไพ่เลยก็คือพูดเป็นเงินเป็นทอง ช่วงเนี้ยต้องพูดดีๆกับตัวเองนะคะ ให้พูดดีๆ ให้พูดแบบดึงดูดเงินดึงดูดทอง เพราะคุณไม่ต้องไปลงสาลิกาที่ลิ้นหรอกนะ แต่คำพูดของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นวาจาเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกโชคเรียกลาภได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของคำพูดของเราด้วย พูดดีก็คือดีนะ แล้วก็ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนี่ยบอกว่าคุณน่ะปล่อยปละละเลยนะ แบบบางทีอ่ะมันมีฝุ่นมีแบบอยากยงอยากย่ายอ่ะขึ้นบนหิ้งพระนะ หิ้งพระหิ้งเทพที่บ้านของคุณ คุณอาจจะไม่ค่อยได้ เปลี่ยนน้ำนะคะ หรือเช็ดปัดฝุ่นทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าละเลยตรงนี้ไป หรือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของเราก็ได้นะคะ บางทีฝุ่นเกาะฝุ่นจับนะคะ ไม่ได้เปิดผ้าม่านรับแสงรับลมอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยกลับมาใส่ใจอีกครั้ง หรือแม้แต่สุขภาพของคุณนะ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ คือบางทีเราอาจจะแบบชินกับการอยู่แบบในชีวิตในเวอร์ชั่นประมาณนี้ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ คือปล่อยปละละเลยอ่ะ ดื่มแบบ อาหารที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์กินติดหวานติดเค็มติดมันติดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์หรืออาหารที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกลับมาใส่ใจตัวเองอย่างจริงจังได้แล้วนะ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นการเติมแต่งใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเป็นเรื่องของการแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้าแต่งตาคือถ้าเราแบบว่าไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยแต่งหน้าเหมือนไพ่เขา guideline ประมาณว่าเฮ้ยแบบเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วนะผมเผ้าอย่าให้มันยุ่งเหยิงนะแต่งหน้าทาปากเติมแต้มสีสันให้ชีวิตมันดูแบบสดชื่นสดใสแล้วคุณจะได้ดึงดูดเอาโชคเอาลาภเข้ามาได้แบบมหัศจรรย์เลยค่ะนะแล้วก็หมั่นเก็บออมเงินนะคะบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆจะได้มีเงินมีทองไหลเนืองนองมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็พระแม่กาลี ใครนับถือแม่กาลีอยู่ คุณก็จะได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองจากท่านเหล่าภูตผีปีศาจมนต์ดำคุณไสยคนไม่ดีศัตรูที่คิดร้ายกับคุณจะแพ้ไปอย่างราบคาบตามหน้าไพ่ที่เราเห็นกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ วันนี้รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 9292 นะคะ